เอา หลังจากที่ <coughs> ช่างปั๊บ ยกคาร์ดเสร็จ ก็ ตั้งโครงตั้งคาร์ดเสร็จก็เดี๋ยว ไปยก กระบะนะ เดี๋ยวพาไปชมครับ กับเครน 8 ตันนะครับ ไป ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะพี่น้อง น่าจะพอดูได้อยู่นะ มืดค่ำเลย อุ้ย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  ฝนตกเฉอะแฉะไปหมดดูครับ โอ้ย มองยากอยู่ ไม่รู้กล้องผมมันยังกระพริบหรือเปล่านะพี่น้องนะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ ยังกระพริบไหม <coughs> ยกฝั่งไหนก่อนเสีย ผมน่าจะต้องไปอยู่ข้างหลังมั้งเนี่ย <coughs> ต้องรองขาไหมเนี่ย โอ้ <coughs> อันนี้แกหมดงวดแล้วอ่ะคิดดูอ่ะ แก มีงานจนแกหมดงวดเครนตัวนี้แล้วนะ
โอ้ยอย่างมาแน่นอน
เราจะเอาฝั่งนี้ก่อนครับ <coughs> เครื่องยนต์ก็เร่งตามนะครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็น่าอยู่ราวๆ3 ตันไป ถึงไหม เหล็กพวกนี้น่าจะถึงนะ3 ตัน เอา ยกแล้วยกแล้วยกแล้วครับ ไม่น่าจะถึง3 ตันหรอกเนี่ย น่าจะราว2 ตันครับ
นี่น่าจะอยู่ในประมาณ
2 ตันไหม
800 โล
ฮะ นี่นะ
ประมาณตัน นิดๆนึง
ใช่ไหม
ใช่มันไม่มีเหล็กเยอะนะมันจะมา
ตันครึ่งไหมเนี่ย สบายสบายครับ อ๋ออีกฝั่งหนึ่งครับ2 อันเลยได้นี่ตรงนี้ เอา ยก คนขับก็ประสบการณ์เยอะแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ขออภัยในความมืดนะพี่น้อง สำหรับท่านใดที่อยากจะ ประกอบธุรกิจนี้นะก็แนะนำนะนี่เครน8 ตันนะครับ เห็นว่าเสี่ยแก อยากจะมี8 ล้อด้วยนะ อันนี้มัน12 ล้อ บางทีมันอาจจะเข้าหน้างาน แคบไม่ได้นะครับต้องมี8 ล้อด้วยครับ
ครับเดี๋ยวหมุนก่อนนะ
ระวังกันด้วยเด้อ โอ้หมุนอย่างนี้เลยวะ นี่ เสียดายน่าจะกลางวันไป ระยะนี้ไม่ต้องขยับรถนะครับ ยืดปลอกเอาเลยครับ โอ้ ลากเอาเลยใช่ไหมนี่ โอ้แมงเยอะเว้ย ยกแล้วก็ใช้คนดึงเอานี่ ขยับมาใกล้ๆหน่อย <coughs> เสื้อลายก็เท่าแก่นะเสียสำราญนะ นี่ครับคนขับอยู่ตรงนี้นะ พี่เสือพี่เสือ <coughs> ระวังกันด้วยระวังกันด้วย สเตย์แน่นหนาไหม โอ้สูงอยู่ด้วยดิ แต่ไม่เท่าหัวหรอมั้ง นี่น่าจะไม่เท่าหัวนะ8 ตัน สุดจัด8 ตันนะ
นี่เป็นทางคือ
ล้านกว่า8 ตันอ่ะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวรัดให้เรียบร้อย ประมาณนี้ โอ้ ผมว่าเงินดีกว่ารถพ่วงอีกนะ เนี่ย รถพ่วงนี่เท่าไหร่นะกี่ล้าน5-6 ล้านใช่ไหม มือหนึ่งอ่ะ
ก็น่าจะประมาณ
แต่อันนี้รวมต่อน่าจะ2 ล้านกว่า แต่
เบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะไม่เกิน 2.5 ล้านมั้ง
ใช่ไหม ค่าตอบแทนนี่ดีมากเลยนะ เอา ใครที่อยากมีอาชีพ ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับนี่12 ล้อเครน8 ตันนะครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เรียบร้อย